สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับ ลุงเสกจะพามาตั้งค่าใช้อุปกรณ์เซ็นเซอร์แบบนี้นะครับ ใครที่มีหน้าตาอุปกรณ์เซ็นเซอร์หน้าตาแบบนี้นะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ช่าง ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่นะครับ ในกล่องก็จะมีการบรรจุไอ้ตัวนี้มาให้นะ รีโมทจะมีอยู่ 4 ตัว ส่วนปุ่มกดออดจะมีอยู่ 1 ตัว ส่วนตัวนี้จะมีอยู่ 3 ตัวนี้ก็ 3 นะครับจะมีสายอะแดปเตอร์ให้แต่ไม่มีหัวชาร์จหรือว่าหม้อแปลงเนาะ ข้างในกล่องเนี่ยก็จะบรรจุไปด้วยพวกอุปกรณ์พวกนี้นะ แต่ว่าลุงเสกขอเอามาแค่อย่างละ 1 ตัว แล้วก็มีน็อตมีอะไรอยู่ในนี้นะครับ แต่ว่าไม่เปิดนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับที่เราไม่เคยอ่านแต่ว่าคุณต้องอ่านนะครับ เพราะว่าคู่มือตัวเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ พอเราได้มานะครับ เราแกะออกมานะครับ เราพลิกดูข้างหลังนะครับ มันจะมีQR code ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้แอปอะไร จะเป็นแอป Tuya Smart Light ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะใช้แต่ว่าใช้ได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับนะครับหลังจากนั้นเราเสียบเข้าไปนะครับ เราก็กดปุ่ม ตรงนี้มันจะมีปุ่มปิดเปิดตรงนี้นะให้เรากดนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบเข้ามาที่ลำโพงนะให้เสียงดังๆเนาะตรงนี้ก็เป็นลำโพง ตรงนี้ก็ใส่ซิมได้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเสียงนะครับ เสียงที่เราพูดเนาะนะครับก็มีหลากหลายลองเพื่อนๆลองเอาไปเล่นดู แต่ว่าลุงเสกจะบอกเท่าที่บอกได้นะอ่ะหลังจากที่เราเอามาแล้วนะครับ พอเราสแกน QR code ข้างหลังเนี่ยนะครับข้างหลังนี่นะครับปึ๊บเนาะเราก็จะได้แอปตัวนี้มาให้เราเลือกแอปตัวไหนก็ได้จะเป็น Tuya Smart Light อยู่ที่เพื่อนๆจะใช้กันแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้เราก็จะใช้ Tuya ก็ได้อ่ะผมจะใช้ Tuya นะครับ พอผมเข้ามาที่ Tuya เนี่ยเพื่อนๆก็ล็อกอินด้วยอีเมลอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ อันนี้เพราะว่าผมเคยใช้อยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้พอเราได้มาปุ๊บให้เรากดปุ่มบวก ขวามือหรือจะเพิ่มอุปกรณ์อ่ะนี่ขวามือปุ๊บเพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะเข้ามาแล้วทำไมไอ้รูปเครื่องแบบนี้อยู่ในเมนูนี้ไม่มีนะ จะไม่มีนะครับ จะไม่มีให้เรากดขวามือตรงนี้อีกทีหนึ่งโชะเข้าไปนะครับนี่เนาะอย่างที่ลุงเสกบอกว่าคู่มือมันสำคัญเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเขามี QR code ตัวนี้อยู่เห็นไหมเนี่ยพอเราโดนปุ๊บมันก็ขึ้นมาแล้วเห็นไหม QR code ตัวเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ อย่าเอาทิ้งนะ คู่มือควรเก็บไว้ดีๆ หรือว่าถ่ายรูปไว้นะครับนี่พอเราได้มาปุ๊บเราเพิ่มลงเลยนะครับเพิ่มอันนี้เมื่อกี้ลุงเสกขอเปลี่ยนรหัส Wi-Fi นะครับหลังจากนั้นให้กดถัดไปนะครับกดถัดไป ทีนี้ให้เราจิ้มตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็กด next นะครับแล้วก็วางไว้นะครับวางไว้แล้วก็สังเกตดูไอ้ตรงนี้มันจะมีสีเขียวๆแถบเขียวๆขึ้นนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วก็กระพริบมันขึ้นมาแล้วก็หายเมื่อกี้ เท่านี้ทีนี้ที่มือถือของเราก็จะเริ่มทำการจับคู่เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปนะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ลุงเสกใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับเรียบร้อย ทีนี้ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยเนาะไอ้ที่มีรูปดินสอตรงเนี้ยเราเปลี่ยนได้เลยเนาะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับชื่อง่ายๆเลยเนาะ ผมขอเป็นร็อกกี้ก็แล้วกันเนาะ ผมเปลี่ยนชื่อแล้ว หลังจากที่เรากดเปลี่ยนชื่อหรือว่ายังไม่ทันเปลี่ยนเรากดเสร็จสมบูรณ์นะครับ เสร็จสมบูรณ์ ปึ๊บนะครับนี่เท่านี้ก็มาแล้วทีนี้อุปกรณ์พวกนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับอุปกรณ์พวกนี้ยังใช้งานไม่ได้นะเพราะว่าแบบนี้มันก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะนะครับอย่าไปงงๆนะไอเนี้ยมันมากับเซตนี้นะครับนะมันมากับเซตนี้นะครับเราควรจะใช้คู่กับเซตมันนะครับทีนี้ เวลาเราจะใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับทำยังไงให้เรามาตรงนี้นะครับตรงนี้ ตัวที่2ลงมาจากไอ้รูปกระดิ่งเนี่ยไอ้ตัวที่2ตรงที่ผมชี้อยู่เนี่ย กล้องโฟกัสหรือเปล่าตรงนี้ จิ้มเข้าไปนะครับ ทีนี้ พอจิ้มเข้ามาปุ๊บให้มากดรูปบวกขวามือนะครับขวามือ ทีนี้ อุปกรณ์ที่เนี่ยมันจะนับถอยหลังแล้วนะเห็นไหมตัวเลขนับถอยหลังปั๊บ ให้เราหยิบตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาสมมุติว่าเราจะใช้รีโมทนะครับรีโมทเป็นเบอร์แรกหรือว่ากระดิ่งเป็นเบอร์แรกให้เรากดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งรูปกระดิ่งแช่ไว้นะครับ เท่านี้ เรียบร้อยนะ เสร็จทีนี้เราก็เพิ่มอีกนะครับเพิ่มรีโมทเราก็กดรูปบวกนะครับรูปบวก รูปบวกไปนะครับ อุปกรณ์ที่นี่ก็เหมือนเดิมเราก็กดที่รูปกุญแจนะครับรูปรีโมทนะ เห็นไหมใช้งานได้นะครับเรียบร้อยเห็นไหม1 2มาแล้วทีนี้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ไอเซ็นเซอร์ประตูหรือว่าหน้าต่างเนาะที่เวลาเราเข้าเซเว่นหรือว่าเข้าตามห้างจะได้ยินเสียงติ้งตึงอะไรอย่างนี้นะครับ ทำยังไงเราก็กดรูปบวกเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดึงตัวนี้ออกนะครับให้มัน เห็นไหมครับ เรียบร้อยเราก็ประกบมันคืนนะครับเท่านี้ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยฐานมันหมดนะมันไม่มีฐานนะครับเพื่อนๆก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเนาะอันนี้ไม่มีฐานนะ ลุงเสกว่าจะแกะออกจากนี่ก็ไม่อยากแกะเดี๋ยวลองแกะดูก็ได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเดี๋ยวจะส่งเสียงให้ดูว่าจะส่งเสียงได้ไหมนะครับผมจะกดออนให้ดูนะ นะครับ เดี๋ยว กลับสู่เมนูหลักเลยทีนี้ถ้ากดรูปออดตรงนี้นะครับจะเห็นรูปออดสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะให้ดูนะ1 2 3ทีนี้ที่รีโมทนะครับ เราจะล็อกดู
Army.
เห็นไหมครับ ล็อกแล้วที่มือถือก็แจ้งเตือนนะ อันนี้เดี๋ยวกดล็อก แป๊บหนึ่งนะครับบางทีรีโมทก็มี
Disarm.
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับที่มือถือเราก็แจ้งเตือนนะครับลองฉุกเฉินดู นะครับเท่านี้เองนะครับ ทีนี้ เซ็นเซอร์หน้าต่างนะครับเซ็นเซอร์หน้าต่างนะสมมุติว่ามีคนเข้าออกบ้านเรานะเราลองดูนะครับว่าจะมีเสียงไหม ตอนนี้ ยังไม่มีเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็หายนะ อาจจะมีการพลาด บ้างเล็กน้อยเนาะหรือว่ายังไม่ connect นะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อน ว่าไอเซ็นเซอร์หน้าต่างเบอร์3มันเป็นอะไรนะครับ อ๋อเนี่ยมันมาตรงนี้ นี่นะครับเมื่อกี้ถ้า เซ็นเซอร์ของเราเนี่ยเสียงมันไม่ออกนะครับให้เรามาตรงนี้สมมติว่าเซ็นเซอร์หน้าต่างเบอร์3นะครับผมก็ให้เรามาตรงนี้จิ้มเข้ามานะครับมาเลือกตรงนี้นะครับนี่ไอ้ข้างบนเนี่ย นี่นะครับ ให้มาเลือกไอ้ตัวที่1ข้างบนเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เราก็เลือกว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้ชื่อตรงนี้มันสามารถที่จะว่าเป็นชื่ออะไรเป็นชื่อเซ็นเซอร์หน้าต่างไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะลองดึงดูว่าจะมีเสียงไหมนะครับ เสียงไม่ออกเนาะ อ๋อผมลืม save นะครับผมลืม save เมื่อกี้กดเลือกแล้วให้เรากด save นะครับต้องขออภัยด้วยเนาะ ยืนยันนะครับ save นะครับ ลองดูอีกทีว่าเสียงจะออกไหมนะครับ เสียงออกแล้ว นี่ครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ ส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราแกะถ่าน ตรงตัวนี้ออกมาใส่ตัวนี้เนาะนะเดี๋ยวผมขอแกะถ่านก่อนนะครับ ดึงใหม่ ใช้งานได้นะครับมาทีนี้เดี๋ยวขอแกะถ่านออกก่อนนะครับ ยังไงที่ผิดพลาดไปยังไงขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ถ่านนะครับ นี้ ขอใส่ถ่านเลยอันนี้ใส่ถ่านนะครับใส่ถ่าน พอเราใส่ไปแล้วก็รอสักครู่นะครับ มันจะมีไฟเขียวๆขึ้นมาเนาะมองเห็นกันหรือเปล่าเรียบร้อย ทีนี้ก็ทำกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ให้เรามาที่รูปบวกนะครับ รูปบวกเนาะ รูปบวกเข้ามาแล้ว พอมันมาปุ๊บให้เราเอามือเนี่ยสัมผัสกับอุปกรณ์พวกนี้แค่รูปเฉยๆนะ แบบไม่ต้องไปแตะมันมากนะ กดยืนยัน ทีนี้ ไอ้เบอร์4เนี่ยไอ้เบอร์4ตัวเนี้ยนะครับ เราสังเกตดูว่ามันจะมีคำว่า PIR เนี่ยให้เราจิ้มเข้าไปเนี่ยให้เราไปเลือกคำว่าเซนเซอร์นะครับ นี่มันตรงนี้เนี่ยคำว่าเซนเซอร์เนาะ นี่ อินฟราเรดเนี่ยนะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้ให้เรามาเลือกคำว่าอินฟราเรดตรงนี้ เห็นไหมครับ เลือกคำว่าอินฟราเรดนะกดโอเค แล้วส่วนข้างบนเนี่ยนะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ ให้เป็นตัวที่1นะครับ นี่ทีนี้เราจะลองดูว่า พอหลังจากนั้นแล้วให้เรากด save นะครับ กด save ยืนยันนะครับยืนยันนี่จะลองดูว่าเห็นไหม เห็นไหมครับ เรียบร้อย ทีนี้เพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะถ้าจะให้ออกที่มือถือได้ไหมได้นะครับ ขอเป็นคลิปหน้ากันแล้วกันคลิปนี้ลุงเสกบอกประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็มาเจอกัน EP 2 นะครับทำให้แจ้งเตือนที่สมาร์ทโฟนได้เลยเนาะนะครับ ยังไงอันนี้เห็นไหม
Disarm.
เราก็ล็อกที่มือถือได้อะไรอย่างนี้นะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ